ค่ะสวัสดีนะคะก็อันนี้นะคะที่เห็นตรงด้านหลังนี้จะเป็นองค์พ่อเอกชัยคเณศวรนะคะ อันนี้เป็นงานจริงที่มีคนจองแล้ว แล้วก็พี่เขานะคะไม่สะดวกมารับ วันนี้หนูกับควานต้านะคะ ก็จะนำองค์นี้นะคะบรรจุใส่กล่องเพื่อที่จะจัดส่งให้พี่เขาถึงบ้านเลยนะคะ ก็จะถ่ายรูปให้ดู ส่วนใครที่อยากจะจองนะคะ หรือว่าจองแล้วนะ คนที่จองแล้วเนี่ย ตอนนี้องค์ทยอยมาส่งแล้วนะคะ ก็มีคนมารับมาแล้วบางส่วนเนาะบางส่วนที่ไม่สะดวกมารับก็จะให้หนูจัดส่งให้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งกล่องเป็นตัวปังนะ แล้วกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นการเจิมของหลวงปู่นะคะ มีการปลุกเสกลายเซ็นหลวงปู่พร้อมกับ number ที่เราเลือกนะคะ ส่วนองค์นี้คือเป็นองค์ที่เสร็จพิธีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บรรจุใส่กล่องให้ แต่เป็นกล่องกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ ใครที่อยากจะจับจองนะคะ ก็สามารถจองได้ เราจะมี code number ให้เลือกนะคะ จะทำแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น งานตัวนี้จะเป็นงานทองเหลืองทั้งหมด เคลือบด้วยสีมุกตัดด้วยสบายสีทอง ใต้ฐานจะเลเซอร์เป็นชื่อของผู้จองนะคะสองรายชื่อ รวมถึง number ที่เราเลือกนะคะ แล้วก็ใต้ฐานองค์พิฆเนศเนี่ยจะบรรจุมวลสารที่เป็นในรูปแบบตะกรุดห้ามวลสารค่ะอยู่ในองค์นี้ แล้วยันอักขระที่เราเห็นทุกจุดอันนี้จะผ่านด้วยน้ำมือหลวงปู่เท่านั้นที่เป็นคนปลุกเสกให้นะคะ อันนี้คือองค์ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นองค์ที่เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นองค์ตัวอย่าง อันนี้จะเป็นองค์ตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นงานทองเหลือง นี่สีเขาจะเคลือบด้วยสีมุกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสบายสีทอง ส่วนมวลสารที่หนูบอกว่าเป็นตะกรุดห้าอย่างก็จะเป็นตะกรุดอันนี้ ให้ดูใกล้ๆเลย
มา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 ไม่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 ที่อื่นที่อื่นที่อื่น
อ่าอันนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นมวลสาร มวลสารที่บรรจุลงไปใต้ฐานองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์เอกชัยคเนศวรจะบรรจุห้าอย่าง มีหางของท่านนะคะ ขนลำตัว ทรายลงนอน สายคล้องคอสีแดงเส้นเก่านะคะ ที่ขึ้นศาลประกรรม และอันสุดท้ายก็คือเกศาของหลวงปู่ อันนี้จะบรรจุห้าอย่าง จะบรรจุอยู่ใต้
ใต้ฐาน
นี่ใต้องค์ฐานแบบนี้
ใต้ฐาน องค์คือกันเนี่ย
แต่องค์นี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าองค์นี้เป็นองค์จำลอง
องค์จำลองตัวอย่าง
อ่า แต่ว่าตัวจริงเนี่ยจะบรรจุอยู่ใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รายชื่อเราเนี่ยจะถูกสลักอยู่ตรงนี้ นี่เลเซอร์ตรงนี้สองรายชื่อ ด้านหลังองค์ก็จะเป็น number ที่เราเลือกนะคะ ใครที่อยากจะจองนะคะ ก็สามารถจองได้นะคะ หนูจะ หนูจะให้ add ไลน์ของหนูมาหรือโทรมาที่เบอร์ก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ส่วนตัวของผู้ แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วย สามารถทักมาสอบถามราคาบูชาขององค์ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ รวมถึงวัตถุอื่นๆนะคะ ก็คือสอบถามได้เหมือนกันหมดเลย แต่องค์เนี้ยเขาจะมีจำนวนจำกัดคือปั้นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะคะ ใครอยากเป็นหนึ่งใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็สามารถจองได้ และสิทธิพิเศษขององค์นี้ก็คือ จะสามารถนำคนในครอบครัวทั้งหมด ไม่ว่าจะมีกี่คนก็แล้วแต่มาทำพิธีลอดท้องของพ่อพายเอกชัยได้ค่ะ ค่ะก็ present จบแล้ว
อ่าเดี๋ยวดูองค์จริงก่อน
อ่า
องค์ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
องค์จริง เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูแล้วกันเนาะ
มามามาเดี๋ยวดูว่า
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
น้องมันก่อนน้องมันก่อน เออ แกะดูแล้วแกะดู เข้ามาขออนุญาตนะครับเจ้าของ
ขออนุญาตนะคะขอเอามาเป็นตัวอย่างให้
<laughs> ขออนุญาตนะ เป็นตัวอย่าง
ทุกท่านได้ชมนะคะ
องค์ องค์จริงที่จะส่งนะครับ อ๋อดูใต้ฐาน องค์จริงเลย
นี่นะคะอันนี้คือองค์จริง
มามามาที่ไหนมา
หนักนะพี่อ๋อง
อ่ะดูดู องค์นี้เป็นของคุณนาง
ชัด
ชัดชนกอ๋อ
ชนก
คุณ อะไร
คุณเกษมนะคะ
คุณเกษม
คุณนักเกษม
คุณนักเกษมเพราะว่าน่าจะเป็นนามสกุลนะครับโอ้
นามสกุล ใช่ค่ะ
เอ่อชัดชนกน่าจะเห็นอยู่ในช่องอยู่นะ คนคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับโอ้นี่องค์จริงแล้วในตะกรุดนี่นะครับขอโทษขอโทษขอโทษ
ใช่ค่ะ
เนี่ยตะกรุดอยู่คืออย่างเงี้ย เห็นนะในตะกรุดฟังอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็ปักชื่อตัวเองที่จอง นะครับ โอ้สวยงามมากท่านชม
ใช่ ให้ดู ด้านหลังนะคะนี่ด้านหลังก็จะเป็น number นะคะ number ที่เลือกแบบนี้เป็น
Number
code number นะคะ
โอ้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด
จะเลเซอร์เข้าไป สี่สามเจ็ดอันนี้ขอ
สี่สามเจ็ด
อนุญาตของพี่ชัชนกนะคะมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะ
ตัวอย่างนะฮะคือ
ส่วนยานอักขระทุกอย่างตรงนี้ปลุกเสกด้วยหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ท่านเจิมด้วยมือของท่านเองหมดเลย
โอเค จองเท่าไหร่นะเนี่ย
มีแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นส่วนราคาเนี่ยให้ทักมาในไลน์ค่ะ
ให้ทักมานะครับโอเคทักเอานะครับ คน ก็สูงอยู่นะครับแต่ก็ถ้าใครสนใจทักได้นะครับทักน้องชมพู่ได้นะหรือทักที่ช่องของ Channel ก็ได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะบอกราคาไป
ก็เดี๋ยวจะเอา number ให้เลือกเพราะว่า
อ่า
number เนี่ยเรา run ทุกวัน เพราะว่ามีคนจับจองมาทุกวันค่ะ บางทีเราจองช้าอย่างเนี้ยเลขที่เราอยากจะได้ก็หมด เราจะไม่มีนะคะเพราะว่า
อ๋อ
number เราจะไม่มีซ้ำเด็ดขาด
number จะไม่ซ้ำนะครับ
ใช่
ถ้าถ้าไม่ได้เลขที่ต้องการก็เอาเลขที่ถัดไปหรือใกล้เคียง
ใช่เพราะว่า <coughs> ทุกเลขอะเป็นมงคลหมดเพราะว่าเป็นเลขที่ทำองค์ท่านนะคะแล้วก็ไม่พอค่ะองค์เนี้ยพอเปิดออกมาเนี่ยเราจะได้เป็น ใบรับรอง ใบรับรองผลงานนะคะก็
โอ้
ด้านหน้าก็จะเป็น เลข number ที่เราเลือกแล้วก็ชื่อนะคะจะได้เป็นใบรับรอง
ชื่อ number ฉัตรชนกอ๋อฉัตรชนกคุณเกษมมอบให้ด้วยใช่ไหม
มอบให้ด้วยอ่า เป็นการยืนยันนะคะว่าได้รับมาจากพี่จริงๆ
เขาเรียก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบัตรอะไรนะ บัตร บัตรการันตี
ใช่ใช่ใช่การันตี
โอเค
ใช่ที่มาจากศูนย์เราเพราะว่าใครที่จองเนี่ย
โอ้สวยมาก กล่องนี่กล่องนี่ก็พรีเมียมมากเนี่ยกล่องนะโอ้โห
จะต้องได้ ใช่ค่ะกล่องจั่วปังอย่างดีเลย
โอ้โห
กันกระแทกนะคะหลายชั้นด้วย
กันกระแทกหลายชั้นแล้วก็จะแพ็คส่งให้ถึงที่
อืม เนี่ย และทุกมุมเนี่ยค่ะจะ
ถ้า ถ้าคนไหนสะดวกมารับเอาเองก็มารับได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างอนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ
มี ใช่ เนี่ย ทุกทุกไอทุกมุมนะคะจะมีลาย
โอ้โหสวยงามมาก
เป็นจั่วปังอย่างดีเลยกันกระแทก
เป็นงานเป็นงานที่พรีเมียมมากทำมาแบบสวยกล่องบรรจุภัณฑ์
ใช่ ใช่
แบบสวย ดูแลเข้มขลังนะครับ
แล้วเป็นการยืนยันค่ะว่ามาจากช้างทองคำจริงๆมีใบรับรองให้ด้วยมีกล่องแบบนี้อย่างดีแล้วก็ที่สำคัญหน้ากล่องเอ่อเปิดออกมาจะต้องมีลายเซ็นหลวงปู่มียันของหลวงปู่แล้วก็
ได้ อ่า
number ที่หลวงปู่ท่านลงด้วยปากกาสีทองเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
อ่านี้เป็นการยืนยันนะไม่มีการปลอมแปลงนะคะ
ครับผม
ทำแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นใครสนใจก็ทักไลน์มาหรือว่าโทรมาที่เบอร์ของหนูได้เลยนะคะ โอเคอันนี้ก็ present จบแล้วค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูรายการวัตถุมงคลคืนก่อนให้มันครบแปดนาทีก่อน <laughs> อ่าก็มีล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของหลวงปู่ อ่ามีล็อกเก็ตหลวงปู่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร
กัด
มีเข็มกลัดนะครับ
ใช่อันนี้ก็คือร่วมบุญค่าอาหาร
ค่าอาหาร
หนึ่งร้อยบาทก็รับของที่ระลึก
หนึ่งร้อยบาทก็ได้รับล็อกเก็ตไปนี่นะคือช่วยค่าอาหารอ่าบางคนก็ไม่รับก็มีแต่ถ้ารับก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นของที่ระลึกนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นอ่า อ่ารุ่นเก่าใช่ไหมรุ่นเก่าที่เป็นฉากสีทองแย่งกันตอนนี้ราคาขึ้น <laughs> ห้าร้อยก็ไม่ได้แล้วตอนนี้แต่ก่อนร้อยเดียวเดี๋ยวนี้ห้าร้อยก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะมันไม่มีแล้ว
เพราะว่ามันมันหมดรุ่นไปมันหมดหมดเป็นรุ่นรุ่นไป ตอนนี้มีพยานมีขนนะครับมี อ่ารูปเหมือนองค์เล็กสำหรับห้อยคอนะครับ ถ้าสนใจก็ทักน้องชมพู่ได้นะครับมันมีหลายอย่างอยู่วัตถุมงคลโอเค เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็มีเสื้อมีกระเป๋าของที่ระลึกรูปภาพเอาไว้ติดที่บ้านหน้าบ้านนะครับเป็นมงคลนะครับ อย่างรูปพ่อพ่อเอกนะครับ เสื้อ ใส่เป็นทีมได้นะครับ เห็นทีมมาจากกรุงเทพเมื่อสองวันก่อนสามวันก่อนนะคุณ พี่อะไรนะ เออลืมชื่ออีกละ เขาใส่มาเป็นทีมเลยเขาบอกนี่ทีมฉันทีมละ เห็นเขาเดินมาจากประตู อ๋อเด่นมาเลย เสื้อตัวเท่าไหร่นะชมพู่ เสื้อตัวเท่าไหร่นะ
สามเก้าเก้าจ้ะ
สามเก้าเก้ารูปภาพสี่เก้าเก้าใช่ไหม
ใช่
รูปภาพสี่เก้าเก้ารูปรูปภาพพ่อเอกเขาเอาไป ติดไว้ที่บ้าน ผมก็จะเอาอันหนึ่งอยู่เพราะว่าเวลากลับบ้าน ว่าจะเอาว่าจะเอาวันกลับแต่ก็กลับตอนเช้าเพราะว่าก็ยังไม่เปิดก็ไม่ทันเหมือนกับลุงนนท์เหมือนกันถ้าไม่เอาไว้ก่อนก็จะไปฝากเจ้านายเขาก็ไม่ได้ไปฝาก <laughs> ก็หาน้องจะพูดสี่ทุ่มว้ายก็ปิดกันหมดแล้วจะมาขายอะไรมาให้เช่าทำไมดึกดึกดึงเดือนแล้วอย่างนั้น
ดู
เดี๋ยวเช่าไว้เดี๋ยวเช่าไว้
เราเรา หนูเห็นปากกามาใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเช่าพ่อเอกเอาอันนี้แหละเนี่ยจองแล้วเนี่ยจองแล้วผมเอา
เห็นพี่มาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังค์ให้
ได้
โอเค
หนูเห็นปากกามาใช่ไหม
มีมีรูปแบบไหนแบบคนเอาเยอะที่สุด
หมดแล้วเหลือแค่สองภาพเนี้ยภาพเดียวเลย
อ่า เหลือสองภาพแล้วอ้าวเกือบไม่ได้แล้วนี่อ้าว
เออ ใช่ กว่าจะได้อีกก็อีกอีกหลายเดือน
หมดแล้วนะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือสองภาพเอาผมทั้งนั้นผมเอาอันหนึ่ง อ๋อเอาอันนี้อ้าวเหลือสองภาพแล้วนะทุกคน หมดแล้วนะรุ่นนี้หมดแล้วนะเนี่ยเราเอาจองเลยจองเลยที่ไม่ได้ก็
อ่ะหนู
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดแบบบึงนนท์นนนเขาก็ลืม สี่ทุ่มจะไปโคราชจะไปให้เจ้านาย จะปู้ ขอภาพสักหน่อยโอ้ยสี่ทุ่มแล้วน้องนนท์ก็ว่า ก็พูดถึง ลุงนนท์ก็ไปโคราชแต่เขาลืมมาเอาแต่เมื่อโทรบอกให้ชมพู่มาเปิดประตูให้มาเอาสี่ทุ่มเขานอนแล้วจะมาเปิดทำไมเตียม ขอบคุณครับเนี่ยจองแล้วนะของ Channel เอากันนี้แหละ อ่านี่องค์จริงของคุณ อ่า
นี่องค์นี้พอดีเลยแต่ว่าหากระดาษไปยัดให้เต็ม
ฉัตรชนกครับ
เดี๋ยวจะยัด
ฉัตรชนกคุณเกษมนะครับนางฉัตรชนกคุณเกษมนะครับองค์จริงนะครับเนี่ยตัวอย่างขอตั้งโชว์สักวันนะครับ
ไม่วันลูกค่ะตอนเย็น
ตอนเย็นนี่ก็ส่งแล้วนี่ขอโชว์อวดโฉมบารมีหน่อยนะครับ อ่า โอ้ ครับผม อันนี้ตัวอย่างนะครับองค์สวยหล่อมาก นะครับองค์พระพิฆเนศนะครับดูเข้มขลังดูมีมนต์ขลังนะครับ
มาเยอะทั้งจานทั้งโต๊ะไม่พอ
นี่ของมีบัตร ข้างหลังนะครับนี่คือบัตร
อันนี้สอง
การันตีจากทางศูนย์อนุรักษ์ช้างทางทองคำมีกล่องแบบสวยนะครับ ถ้าท่านได้ไปแล้วก็มี หาซื้อกล่องแบบนี้นะ กล่องแบบนี้ใส่ก็จะสวยนะครับกล่องไม่รู้เขาซื้อตามร้านนะหาซื้อตามร้านอ่า สั่ง ไม่ไม่ตามร้านน่าจะมีอยู่เขามีขายพี่เคยซื้ออยู่เป็นเป็นตู้กระจกเคยมีมีอยู่ นะครับจะได้กันฝุ่นอะไร ตั้งหน้าร้านตั้งหน้าหิ้งพระ เป็นที่จุดบูชาค้าขาย นักร้องหมอรงหมอลำเชิญนะครับพระพิฆเนศเด่นไปทางร้องดังลำเพลงนะครับค้าขายด้วยนะครับเงินทอง เงินทองโชคลาภนะครับ นักร้องอย่าพลาดแต่นักร้องของ Channel นี้ยังไม่มีงบเอานะครับ ภาวนาอยู่ให้เพียงเพียงเพียงอยู่ ถ้าปังปังวันนี้ก็จะจัดเลย จะขอสักองค์อยู่นะตั้งจิตอธิษฐานเราอยู่ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะทันไหม
อืมพี่เรียนของเราก็จอง
เอ่อ